สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาเนื่องจากดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายในวันที่ 18 สิงหาคม ปี 2566 ไปจนถึง 18 กันยายน ปี 2566 ค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลา 1 เดือนเต็มที่ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีนะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นดาวใหญ่ค่ะ เป็นดาวแห่งพลังงาน เป็นดาวแห่งแสงสว่าง เป็นเหมือนดาวแห่งการเริ่มต้นค่ะ ดังนั้นอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์ที่ได้มาจากการโคจรยกย้ายครั้งนี้ ย่อมส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างแน่นอนค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุล ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของดวงชะตาค่ะ ในวันที่ 18 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 18 กันยายน ปี 2566 เป็นช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์ ซึ่งการโคจรยกย้ายครั้งนี้ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดในรอบปี นั่นก็คือได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนั่นเองค่ะอย่างที่บอกไปว่าดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ ชาวลัคนาราศีตุลคะจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆสำหรับตัวคุณเป็นจังหวะที่คุณจะได้รับโชคก้อนใหญ่ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต มีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของลาภยศตำแหน่ง มีความโชคดีเกี่ยวกับหลักทรัพย์ที่ทาง มีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองรวมไปถึงโชคดีเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคด้วยนั่นเองค่ะ ไม่พอเท่านั้นดาวพระอาทิตย์ยังทำมุมโยกหลัง ตำแหน่งโยกหลังเป็นตำแหน่งที่เกื้อกูลดวงชะตาได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ จะมีคนรอบข้างให้การสนับสนุนผลักดันส่งเสริม ชาวลัคนาราศีตุลจะเป็นจังหวะที่คุณได้เจอกับกัลยาณมิตรที่ดี ญาติพี่น้องมิตรสหายก็ให้การช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนั่นเองค่ะในระยะ 1 เดือนเต็มตั้งแต่ 18 สิงหาไปจนถึง 18 กันยายน ปี 2566 นี้ ชาวลัคนาราศีตุลกำลังจะหยิบจับทำอะไรขอให้ตั้งใจและก็ active ในสิ่งนั้นให้มากที่สุดนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ชาวตุลถ้าเกิดว่าคุณต้องเจรจาอะไรขอให้เจรจาในช่วง1เดือนตรงนี้ค่ะ เจรจาในเรื่องของการเงินผลประโยชน์ การค้าการขายการต่อรองราคาสินค้าต่างๆ รวมไปถึงการสัมภาษณ์งาน รวมไปถึงการขอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การขอปรับเงินเดือน เรื่องของการพูดการเจรจาจัดการในระยะนี้มีเกณฑ์ราบรื่นค่ะ เพราะดาวพระอาทิตย์โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้ ก็ได้มาเจอกันกับดาวพระพุธ ซึ่งดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธนั้นก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรนั่นเองนะคะดาวพระพุธสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของดวงชะตาค่ะ สุภะหมายถึงความเจริญก้าวหน้า วินาศหมายถึงเบื้องหลัง หมายถึงสิ่งเก่า หมายถึงการพังและเสียหายนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะให้มุมในแง่ต่างๆ ในแง่ที่หลากหลายทั้งด้านดีและด้านลบปนกันไป แต่สมัยมองว่าเมื่อดาวคู่มิตรมาเจอกัน แล้วดาวพระพุธเป็นดาวสุภะได้ตำแหน่งที่ดี ทั้งมหาจักรราชาโชคและอุจจาวิราช ประกอบกันกับดาวพระอาทิตย์ที่เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดี สมัยมองว่าอิทธิพลด้านดีมันจะมากกว่าด้านลบอย่างแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีตุล และไม่พอเท่านั้นนะคะ ดาวพระอาทิตย์ที่มาอยู่ในเรือนลาภะครั้งนี้ ยังทำมุมเล็งกันกับดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์ถือเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของชาวตุลค่ะ และดาวพระเสาร์ก็ถือว่าเป็นดาวธาตุไฟ ดาวพระอาทิตย์เองก็ถือว่าเป็นดาวธาตุไฟ ไฟกับไฟมาเจอกันย่อมรวมกันเป็นไฟกองใหญ่ ดาวพระอาทิตย์เล็งกันกับดาวพันธุชาวลัคนาราศีตุลคุณมีเกณฑ์ที่จะได้จัดการเกี่ยวกับหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินที่ทาง บางคนเป็นหนี้บ้านอยู่มีเกณฑ์ได้ปลดหนี้ บางคนเป็นหนี้รถอยู่มีเกณฑ์ได้ไปโปะหนี้ไปปลดหนี้ไปชำระหนี้อย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนอาจจะไม่ต้องเป็นหนี้บ้านหนี้รถ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้โปรเจกต์ใหญ่ได้งานใหญ่เข้ามาทำมีชื่อเสียง มีคนยอมรับ มีคนให้เครดิต มีคนนับหน้าถือตา มีลาภยศเกียรติยศบารมีมากยิ่งขึ้นนะถือว่าเป็นจังหวะที่โดดเด่นมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีตุลถือว่าช่วงจังหวะ1เดือนตรงนี้เนี่ยชาวตุลต้อง active นะต้องขยันนะจะอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้นะคะถ้าเป็นไปได้ให้เลือกเคลื่อนไหวมากกว่าการอยู่นิ่งถ้าคุณจะต้องติดต่อเจรจากับลูกค้าถ้ามี2 choice ให้เลือกคือออกไปพบลูกค้ากับโทรศัพท์คุยกับลูกค้าให้เลือกออกไปพบนะคะให้เลือกเดินทางให้เลือก active ให้เลือกเคลื่อนไหวมันจะเป็นในมุมนี้นะคะบางคน ทำกิจการค้าขายอยู่นะคะจัดโปรโมชั่นเฉพาะในออนไลน์ด้วยหรือว่าจะจัด ขออภัยค่ะจัดโปรโมชั่นเฉพาะในออนไลน์อย่างเดียวหรือจะจัดโปรโมชั่นหน้าร้านตัวเองด้วยให้เลือกทั้งหน้าร้านให้เลือกทั้งออนไลน์ให้เลือกทำทั้ง2อย่างเลยให้ active ให้เคลื่อนไหวมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีมุมที่ดีโอกาสดีๆจะเข้ามา ชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะดึงเงินจากหลายๆทางได้ คือการเงินของคุณมันจะไม่ได้มาจากทางเดียวค่ะ จะมาจากหลายทางงานหลักบ้าง งานรองงานเสริมบ้าง งานพิเศษของคุณบ้างนะคะ หรือโชคลาภหรือการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคบ้างก็ปะปนกัน ถือว่าเป็นกะเกณฑ์ที่ดี หรือไม่เช่นนั้นชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ยังไม่ได้เงินมานะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินและมีข่าวมีสัญญาณเข้ามาแล้วว่าอีกไม่นานคุณจะได้นะ เกี่ยวกับการเงินอีกไม่นานคุณจะมีความโชคดีนะ ลักษณะนี้เกิดขึ้นนะคะ และที่สำคัญเรื่องของชื่อเสียงเนี่ยโดดเด่นมากๆ ใครที่ทำออนไลน์ ใครเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใครที่ทำการตลาด ใครที่เป็นหัวหน้าเป็นเจ้านาย คุณก็จะมีความโด่งดัง มีความเด่นมากขึ้นในเรื่องของชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศ หรือบางคนค้าขายตัวคุณไม่ได้ดัง แต่สินค้าคุณดัง อย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องระมัดระวังคือเรื่องของความรัก เรื่องของหุ้นส่วน เพราะดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าโคจรเล็งลัคนาราศีเกิดอยู่ในขณะนี้เนี่ยเขาจะทำการโคจรถอยหลัง จะทำการโคจรวิปริตในช่วงวันที่ 29 สิงหาคม ก็อาจจะมีเกณฑ์ เจอกับความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันกับคนรักคู่รักนะคะ หรือมีความคิดความเห็นไม่ลงตัวไม่ลงรอยกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner อาจจะต้องเจรจาต้องไกล่เกลี่ยมีคดีความมีข้อพิพาทเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังกันให้มากขึ้น แล้วก็ระมัดระวังศัตรูที่เป็นศัตรูในที่ลับด้วยนะคะ ที่เขาไม่ได้เปิดเผยดูให้ดี อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปนะ ชาวลัคนาราศีตุลท่านใดถ้ามีโอกาสนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้หมั่นทำบุญทำทานค่ะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งแสงสว่างเป็นดาวแห่งพลังงานทำบุญโดยการเติมน้ำมันตะเกียง บริจาคเทียนนะคะ ถวายเทียน ถวายหลอดไฟ หรือบริจาคค่าไฟอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมและเกื้อกูลดวงชะตาได้ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุล สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ